ซึ่งวันนี้เราจะพาข้ามฟากไปเป็นโรงเรียนฝรั่ง ซึ่งเวลาตอนกลางคืนเนี่ยโรงเรียนเนี้ยก็จะมีตัวผีป้าป้อม
ผีพ่อพ่อ เฮ้ยเชี่ยนี่มันห้องผี
ว้ายนี่มันผี
ไม่ไม่เอาเฮ้ยมันไปไหนมาแล้ว
อย่าผีมาสวยแล้ว
เอ้าหมอ
ผีหัวนั่นมา
ไอ้ป้อมมาหากู
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
หมอวิ่งหมอวิ่ง
ไอ้ป้อมมาหากู จับน้องมากดเราก็ยังคงและดำเนินการความเป็นพ่อบ้านกาก gaming ของเราอยู่นะครับ เรียกว่าเป็น
เส้นทางเราชัดนะ
เป็นตำหนิติดตัวเป็นแบบเป็นเป็นประวัติการเล่นมากนะครับผมสำหรับว่าผมว่าเกมเมอร์ทั่วประเทศไทยน่าจะไม่มีใครเล่นเกมได้กากเท่าพวกเราอีกแล้ว วันนี้เราเลยชวนน้องคนหนึงมากดกับเรานะครับผมสวัสดีครับน้องหมอครับ
สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีทุกคนด้วยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมอปกติพี่หมอ stream อะไรมั้งครับผม
ปกติ stream Beat Saber ค่ะ แล้วก็
อ๋อแล้วเกมอื่นเกมอื่นเล่นอะไรบ้างคะ
แล้วก็ พับ จี Mobile ค่ะ
เก่งไหม พับจีเก่งไหม
พับ จี Mobile ก็พอตัวนะ พอตัว
เฮ้ยไม่ถ่อมตัวซะด้วย
แต่ว่าเล่นเกมแบบคอมกากมากเลยนะหมออะใช่
หรอไม่มีใครกากเท่าพวกเราอีกแล้วนะครับผม
ไม่มีกากแล้วพวกผมหรอก
ไม่มีแล้วครับเราสามคนกากสุดแล้วครับหมอ
แล้ว skill แบบกดกดเวลาแบบกดเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยคล่องไหมนิ้วหนูคล่องไหมคะ
วิหนูใช้นิ้วบ่อยนะคะบางทีอะ
อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ
ไม่ได้ใช้นิ้วแบบใช้นิ้วแบบเต้นนะหนูชอบเต้นนะใช้นิ้ว
เต้นอะไรใช้นิ้ววะ
<laughs> เป็นท่าไงพี่เป็นท่าไงคะเออแบบนี้
เนี่ย อ๋อ
Finger Dance
ต้องผิวไหว
แอบไปส่องตอนหมอเล่น
อ่ะ
Saber อยู่อยากจะบอกว่าท่าสวยมากท่าเวลาฟันอะท่าสวย
อ่ะฮะ
อ้าวทำไม
สอง
อืม
ไม่ส่งมาให้ดูบ้างอ่ะ
สองก้นหนูหรือเปล่า
รวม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 องค์รวมส่องแบบรวมรวมครับหมอ
อ๋อ เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ชอบวะ
มือมันไม่ มือมันไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อมือผิด
มือมันคุ้นๆอะ
พี่หมอแล้วพี่หมอแบบเล่นเป็นคนแบบกลัวผีไหมแบบกลัวแบบตกใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยไหม
ตกใจ เคยเล่นเคยเล่นบ้านหวานมาทีหนึ่ง
ซึ่งวันนี้เราจะพาข้ามฟากไปเป็นโรงเรียนฝรั่งนะครับเป็นเกมแบบเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนฝรั่งก็คือชื่อเกมว่า Lunch Lady Lunch Lady เนี่ยมันคือต้องเอาตัวรอดเป็นเกมเอาตัวรอดนะครับผมซึ่งจะมีเล่นเป็นเกมเนี่ยมันจะเป็น character ทั้งหมดสี่ตัวเข้าไปอยู่ในโรงเรียนตอนโรงเรียนที่โรงเรียนปิดเพื่อเด็กพวกนี้จะไปขโมยข้อสอบซึ่งเวลาตอนกลางคืนเนี่ยโรงเรียนเนี้ยก็จะมีตัวผีผีป้าผีป้าป้อมอ่ะผมเรียกผีผีป้าป้อม
พี่ป้อป้อม
ผีพ่อพ่อ
ปั๊บซึ่งป้าป้อมเนี่ยจะเดินออกมาไล่กินเด็กวันนี้เราจะหนีป้าป้อมกันเราต้องหาข้อสอบให้ได้ทั้งหมดสิบ สิบชิ้นใช่ไหมครับไอ้สิบ สิบข้อสอบเนาะ
ใช่ครับผม
ถึงจะรอดจากเกมนี้
สิบสิบชุดครับ
เราต้องเล่นรวมกันเหรอคะ
เรารวมกันค่ะ
ใช่ครับเราเรา
ใช่ครับ
เรารวมกัน
เป็นทีมเดียวกัน
อ๋อเล่นด้วยกันโอเคอู้ตาย
ใช่ใช่ใช่พี่ชอบทำอะไรรวมๆกัน
สุกี้หม้อรวม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า swimming ครับ
<laughs> สวิงกิ้งไอ้
สวิมมิ่งอ่า
พร้อมจะหนีแล้วนะครับผมไปกันเลยกับ Lunch Lady ไป
พร้อมครับ โอเค พร้อมนะครับ
พร้อมเลย
พร้อมครับ
ไป
W เดินหน้า A เลี้ยวซ้าย S ถอยหลัง
บิวเดินหน้า A เลี้ยวซ้าย
D เลี้ยวขวา
S ถอยหลัง D เลี้ยวขวา
E หยิบ
E
เฮ้ย ประเทศเหรอพี่
อียิปต์
ใช่ ไปหาสฟิงค์มั้งไอ้
นี่ไงให้ขโมยสิบ
อุ้ย
กระดาษสิบแผ่นกระดาษคำตอบ
กระดาษสิบแผ่นมันจะเป็นกระดาษสีฟ้าฟ้าเป็นแฟ้มสีฟ้าครับหมอเดี๋ยวมันจะซ่อนไปตาม
สวัสดีครับน้องหมอ
แล้วเพื่อนเราอ่ะ
อ้าวพี่ใช้ตัวเดียวกับผมปะ
น้องหมอนะน้อง
หมอ
เนี่ย
ทำไมหมอผมบาง
เดี๋ยว
ทำไมเรามีวากันดาสองคน
เออทำไมมีสอง
อ้าว
อ่า
คนอ่ะหมอเลือกตัวนี้
เอ้า
อ่า
แล้วนะ
นี่คือผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นพี่เพชรแอชลีย์
โอ
ใช่
เป็นพี่เพชร
เค
หมออยู่ไหนครับ
หมอเป็นวากันดา
หมออยู่นี่วากันดากู
หมออยู่ข้างหลังอ่ะหมออยู่เอ่อข้างๆเสื้อเหลือง
หมอหัวโล้น
หมอหัวโล้นหมอปลา
อ๋อหมอหัวโล้นไอ้ครับหมอปลา
หมอปลา หมอเป็นหมอปลา อ๋อ
ก็ได้
มา
อุ้ยดูหน้าดิอุ้ยหน้าหล่ออยู่นะเนี่ยตายแล้ว
นะ
เอ้ยพี่ เอ้ยอย่าพูดอย่างงี้พี่พี่ใจสั่น
เฮ้ย พี่เขิน
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยังไม่ทันนั่นเลยมันมาแล้วทุกคนหนีไปก่อนครับหนี
ไป ไอ้เชี่ยยังไม่ได้ทำอะไรซ้ายมือ
ผีมา
หนีหนีขวาครับหนีขวาครับหนีขวา
ไปยังไง
ขวาขวากดชิปกดชิปกดชิป
กดชิปวิ่งเอ้าใครโดนอ่ะ
ผมโดนก่อนเลยอ่ะเริ่มต้นมา
เอาทำไงอ่ะแล้วกูทำไงอ่ะแล้วกูทำไงอ่ะ
โดนคนแรกเลยกำลังกำลัง หนีไปก่อนหนีไปก่อน เมื่อกี้เราเรางงเรางงตัวละครกันอยู่เราเลยเราเลยไม่ทันได้เตรียมตัวกัน
ทำไงอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยไม่ตายเพื่อนตายเหรอเร็ว
แล้วไปไหนอ่ะ
เราต้องไปหา first aid มาชุบ
ไปเร็วไปหาข้อสอบ ไปหาข้อสอบ มี first aid ด้วยเหรอพี่
มีมีครับ
หมอ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะอยู่นี่หมออยู่นี่อะไร
ผมเจอ
หมอเร็วๆ
อันนี้
ยาแล้วผมเจอ
หมอเร็วๆ
ห้องน้ำ
ยาแล้ว
มันมาหากูแล้วบอส
อันนี้ห้องน้ำ
บอส บอส
ผมเจอยาแล้วกำลังไป
บอสอีอ้วนมันมาหากูแล้วบอส วิ่งรอกูวิ่งรออยู่วิ่งรออยู่วิ่งรออยู่
เฮ้ยอย่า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 โยกโยกหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
เราต่อสู้มันได้ไหมอ่ะ
หลบแบบดิจิตอล
อีอ้วนอีอ้วนอีอ้วนอ่ะอีอ้วนแดกกู
เออเรียบร้อยไปแล้วสองคนชิบหายแล้ว
อีอ้วนแดกกู
ผมถือยามาแล้วผมถือยามาแล้ว
เราเราแบบต่อสู้มันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้ว
มาแล้วพี่พี่พี่หนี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 
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนี
เอ้าหมอ
หมอ
พี่ว่ามันมาอ้าว พี่ทำยังไงอ่ะ
หมอช่วยตัวเองไปก่อนนะ
โอ๊ยช่วยด้วย
หมอช่วยตัวเองหมอขอส่งคลิปให้ดูด้วย ผมเจอกุญแจ
ไอ้อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้ป้าป้อมไอ้
แป๊บนึง
เฮียอยู่วะ
เจอแล้วสมุดหนึ่งเล่ม
Help me
แป๊บหนึ่งพี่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 หายาอยู่พี่หายาอยู่
โอ้โหข้าม เดี๋ยวผมเจอผมเปิดประตูห้องซีได้แล้วนี่ผมเจอยาแล้ว
ไอ้ป้อมมาหากูไอ้ป้อมมันจะมาหากูไอ้ป้อมมาหากู
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
หมอวิ่งหมอวิ่ง
ไอ้ป้อมมาหากู ไอ้ป้อมมาหากู
อีไปสิ ไอ้ไม่ไปอ่ะเอา
เอ้าทำไมหมอไม่วิ่งอ่ะ
ไปอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไปแล้วหนีป้อมหนีป้อมหนีป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อมแดกกูไอ้ป้อมแดกกู
ไปแล้วพี่ปากโดนแล้ว
เรามาหาข้อสอบไม่ใช่เหรอ
นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ครับนี่มาดูนี่มาดูนี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่นี่
ตรงไหนข้อสอบอ่ะ ไหนไหนนะข้อสอบ
นี่นี่ตรงนี้นี่เห็นป่ะ สมุดกดกดตัว E เก็บได้เลยครับ
อ๋อนี่นี่นี่ กดตัว E โอ
อ่าเนี่ยได้สองเล่มละ
เค โอเคโอเคเราต้องหาสิบใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ผมได้กุญแจห้อง B มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีคนคาน มานี่มานี่มานี่
คน
พี่เองพี่เอง
คนค้านก็พวกเราไง
คาดคาดแบบเรียกมันหมาเลยมานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่ไม่ใช่เอ้ยหมอไม่มียา
เจอ
อ้าวเหรอ
อ้าว
เล่มที่สามแล้วเล่มที่สามแล้ว
ชิบหายละ
มีใครล้มบ้างเนี่ยล้มกี่คนน่ะ
ล้ม
ล้ม
เสื้อเหลือง
สอง
สอง
เสื้อเหลืองล้ม
เชี่ย ชิบหายแล้ว
เสื้อเหลืองล้ม
ผมหายาไม่เจอเลยว่ะ ผีอยู่ไหนอ่ะ
คานตามอยู่
ทุกคนดูคนคานดิคานมาถึงนี่แล้วอะ
อ๋อช่วยด้วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยหายาให้เดี๋ยวช่วยหายา
คือแบบดิ้นรน ดิ้นรนสุดชีวิตอ่ะ
เดี๋ยวช่วยหายาให้แป๊บหนึ่ง
หนูไปหายาอยู่
เดี๋ยวหายาให้ตัวเองก่อนเจอแล้ว
หมอไปหายาอยู่แป๊บนึง ยาจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ยาจ๋าหันมาฟังพี่จะบอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีผี
เฮ้ยเสียงดี
เฮ้ย ป้าเป้ามันเดินอยู่ข้างซอยอะหน้าซอยอะ
คือตอนนี้ผมผมต้องลงต้องลงไปชั้นล่างก่อนอ่ะ
ลงบันไดอยู่ไหนอะ
บันไดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เปิดตรงนี้ได้ไหม
อยู่ที่อีป้าป้อมเนี่ย
เราเปิดประตูตรงนี้ได้ไหม
โยกโยกครับผมอ้าวไอ้เหี้ยทางตัน
อ้าว
ก็สแมัชบายลันเลดี้
ชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียว
ข้อสอบมีอยู่ใต้สามอันเอง
เจอแล้วเจอยาแล้วเจอยาแล้ว
บอสชุบเพชรก่อน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกันอันนี้อยู่ชั้นหนึ่งกันหมดเลยปะ
บอส
ใช่ใช่ชั้นหนึ่ง
หนึ่งดิ มึงให้กูคานขึ้นมาได้ไงไอ้เหี้ย
คาดอยู่กับเสื้อเหลืองครับผมอ๋อโห
เอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
อ๋อ
เจอแล้ว
เนี่ยเรา
ไอ้เชี่ย
สามเลย ขาดสาม
<laughs> โคตรหมดสภาพเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแบบ
ไป เดี๋ยวพี่จะไปล่อพี่จะล่อมันบนโต๊ะเลยแล้วเดี๋ยวบอสไปหาฮิวทุกคนก่อน
ป้าบอม โอ้ย
อ่ะ
มา
step เดิมเราพี่เพชร
ขาน
พี่ไปล่อมันพี่ล่อไปไกลก่อน
เจอแล้วเจอแล้วบอสเจอแล้ว
โอเคพี่ล่อไปเลย
เต้าอยู่ไหนอะเอา
เจอแล้วแผ่นที่สี่
เฮ้ยมันไม่ตามพี่มาเต้าเต้าอยู่นี่เต้า เต้าไม่มองอ่ะลูกเต้ามา
แผ่นที่ห้า
เฮ้ยรัวๆเลยบอสดีดี มันมาหาพี่แล้วมันมาหาพี่แล้ว เฮ้ยเต้ามาตามมาดิเออ ไปไปไปฮิวทุกคน
เอาขึ้นบันไดเหรอ
บอสตอนนี้ใครฮิวเราบ้างอ่ะ
ห้องโถงห้องโถง
ตอนนี้ยังยังผมกำลังหาคนอยู่ยังไม่เจอสักคนเลยเนี่ย
เต้าอยู่กับเขาก่อน
กูเห็นมึงละ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเอาใครก่อน
ชุบหมอก่อนชุบหมอก่อนชุบหมอปลาก่อน
หมอคนไหนวะหัวโล้นปะ
หมอปลาหมอปลาหมอปลา
หมอปลา
หมอปลาวิ่ง
ตอนนี้ใช้ step เวลาเราหนีแม่ไล่ตีตอนเด็กอะที่วิ่งวนรอบโต๊ะอะ
เออพี่พี่ล่อไปก่อนผมขอชุบก่อน
เนี่ยเวลาแม่หักการมายมเราไล่ตีอะ
แผ่นที่หกแผ่นที่หก
เออเป็นแผ่นที่หกแล้ว
หายาแบบ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเจอกุญแจ
เอาเกมเหี้ย
ตอนตอนนี้มีใครหมอบ
กุญแจห้อง
มีใครหมอบอยู่ครับ
กูกู
ใช่
มีคนบอกอยู่คนเหลือคนนึง
มีมีพี่ปาดคนเดียว
ไม่ได้แดกกูหรอก
เขาบอมเหรอ
กางเกงกางเกงในป้านี่คือเหลืองเหลืองป้อมเลยอ่ะพี่เอ๊ะเหลืองไง
แผ่นที่เจ็ดแล้ว จะเราจะจบเกมโดยที่พี่ปัดจะขาด
นอนจบเกม เขาคลานอยู่เขาคลานกระดกกระเดกกระเดกกระเดกอยู่
แป๊บ แป๊บนึงกูช้าแป๊บ
แผ่นที่แปด
เฮ้ยเฮ้ย
นึงกูช้า
เนี่ยเนี่ยพอเราเก็บข้อสอบแล้วมันลังเลมันไปหาบอสแล้วเฮ้ยป้ามานี่
เหมือนกับว่าเกมเนี้ยทุกครั้งทุกครั้งที่เวลาเราเก็บข้อสอบได้อะมันมันก็จะ
ห้องยา อันนี้ห้อง
วิ่ง
มันจะ
อาจารย์
มาหาเรา
ลังเล
ฮึบ
อุ้ยเชี่ยตกใจพี่ปัดพี่มานอนทำไมตรงนี้เขาวิ่งหาเนี่ย
อ้าวนี่ประเทศเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมยาวัคซงวัคซีนมันมาช้าจังวะ
พี่ปัด ไอ้เดี๋ยว
ไทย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 
ฮะ
อันนี้ med kit med kit ไม่ใช่วัคซีน
อ๋ออ๋อ
เม็ดคิดพี่เม็ดคิด
อ๋อ
พี่ปัดพี่คานพี่คานพี่คานลงบันไดไปชั้นละเอ้ยนี่ไงเจอแล้วพี่
โอ้คนละเรื่องเลย ห้องนี้เราเข้ามาหรือยังวะ
ชุบกูหน่อย
เย้ในที่สุดก็ครบแล้ว
เย้ห้ามตาย
ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ได้ฉีดวัคซีนทั้งทีว่ะ
เย้ไอ้เฮียรอมาตั้งนาน
เราลงไปข้างล่างไหมเพราะข้างล่างหาหมดหรือยัง
ไอ้ห้องห้องครัวเรายังไม่ได้ไปเลย ลงไปอีกลงไปอีก นี่แหละไอ้เฮียเฮ้ยหลอนกว่าเดิมอีก เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเล่มที่เก้าแล้ว
โอ้ยห้อง ห้องกินข้าวแม่ง
เก้าแล้ว
เอ้ยมันมันรู้แล้วมันรู้แล้วมัน
เย่เย่เย่
เฮ้ย
รู้แล้ว
มันยั่วแล้วเก็บ
ป้าป้า เราก่อน
นี่นี่
ยา
อยู่กับเราก่อน
นี่ยายา
เนี่ยประตู
ตอนนี้นะครับ
อยู่ข้าง
เล่มสุดท้ายและกุญแจห้อง A ที่เรายังหาไม่เจอ
เล่มสุดท้าย
เจอแล้ว
ๆเฮ้ย
หุย
เจอกุญแจใช่ไหม
เจอกุญแจเจอกุญแจ
ไม่เจอกุญแจนะยังไม่ได้เจอนี่
เจอกุญแจเจอกุญแจ
งั้นเราไปรอข้างหน้าห้อง A
นี่ตัวเออยู่นี่ไป
นี่
อ่า
เอ้า ประตูนี่ก็เปิดไปแล้วนี่
อ้าวแล้ว
อ้าวไอสัตว์
อยู่ไหนวะ
กุญแจ
เฮ้ยเชี่ยนี่มันห้องผี
ว้ายนี่มันผี
ไม่ไม่เอาเฮ้ย
เชี่ยผี
เฮ้ยมันมา
มันไปไหนไปนู่นแล้ว
มาสวยแล้ว
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
วิ่งดิวิ่งดิเอวิ่ง
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
ไปล่อมันก่อนไปล่อมันก่อนไปล่อมัน
เอวิ่ง
โยกโยกนี่ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดห้องนี้ยังไม่ได้เปิด
เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
เอาใครวิ่งไปหาผี เสียงหลบเลย
อุ้ย
เฮ้ยใครโดน
ผมมี med kit ผมมี med kit
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ล่อมันก่อนนะเดี๋ยวบอสไปช่วยหมอ
ตามเข้าห้องน้ำมา
ยายานี่มันยาอันอันสุดท้ายแล้วอยากได้ปะ
โอ้โห
ถอดถอดเกงนี่
ถอดเกงโอ้โห
ถอดเกงนี่เร็ว
อ๋อ
ฉีดฉีดยา
ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน
อ่าไปไปไปขวากันเลยเดี๋ยวผมไปซ้ายเอง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้
เย้
เจอแล้ว
วเย้
กลับ
ลาก่อย
เราต้องกลับลงไปชั้นล่างข้างล่างสุดอะตรงที่เราเกิดเมื่อกี้
หนีครับ
มาออกมาเร็ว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 
ไหนบันไดอยู่ไหนวะ
ชั้นล่างสุด
อยู่ไหนกันวะ
ชั้นล่างสุดบันไดอ่ะนี่นี่นี่บันไดอยู่นี่
นี่ไม่ตรงนี้นี่พี่กลับหลังมากลับหลังมา
เอาไม่ใช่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 
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มันรออยู่ทางออกมันรออยู่ทางออกเดี๋ยวผมไปล่อให้เดี๋ยวผมไปล่อให้
ตัวนี้ตัวนี้
มานี่มานี่มานี่
นี่นี่มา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 เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยน่ากลัว
นี่เจอแล้วเร็วเร็วพี่เพชร
มันอยู่นี่บอสมันอยู่นี่เดี๋ยวพี่รอให้
พี่วิ่งมาเลยพี่วิ่งมาเลยพวกเราถึงแล้ว
ถึงไหน
นี่มาเลยมาเลย
โอ้มันเคว้งมีดเฉียดหน้าพี่ไปเห็นป่ะเมื่อกี้ ไปดิหนีหนีหนี
มันมา
มามา
ขวาขวาออกเลย
แล้วไป
มาแล้ว
ออกออก
เร็วไป
เข้าเอา
ออกออก
เร็วไปเร็ว
ดิเข้าดิ
ออกออก
ไปเร็วไป
เข้าดิเข้าดิ
ออกออก
เร็วไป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 
ออก
เย
เร็วเปิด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 ้ เย้
ใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาทีนะครับผมในการที่สามารถเอาตัวรอดมาได้จากการหาข้อสอบครบทั้งหมด สิบ อันแล้วก็รอดมาได้นะครับผม ซึ่งผมเป็นคนหาคนสุดท้ายซึ่งผมเป็นคนที่เก่งมาก
เฮ้ย กูวิ่งหาอยู่เก้าเล่มคอแทบแตก
ต้องขอจารึกไว้นะครับผมว่าหมอเป็นผู้ทำให้พวกเราหายกระจอกสักทีสำหรับเกม วงการเกมต้องสะเทือนเพราะวันนี้พวกเราเล่นเกมชนะแล้วเกมแรกก็กับเกม Lunch Lady ครับ เราหนีป้าป้อมสำเร็จครับผม โอ้โห
เอาเว้ย
ถือว่าเกมพลิกนะเปิดมานี่คือลงไปกองกันหมดเลยรอบแรกแบบ
ไอ้เหี้ยคือแบบคานกันสามคน
รวบทีเดียว
และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับผมเดี๋ยวพี่หมอจะโชว์ลีลาเปิดเพลงมาแล้วก็พี่หมอโชว์ท่าไม้ตายให้ผมดูหน่อยว่าพี่หมอจะเต้นประมาณไหนยังไงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเรา
เออคือแบบ
สามคนกับจับน้องมากด
ขอแบบเป็นท่าพิฆาต
อือหือให้เต้นคนเดียว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่นั่งดู
เพราะว่า
ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย อ่าขอบคุณมากครับน้องหมอ
ฝากช่องทางติดตามของคุณหมอด้วยนะครับว่า
ค่ะเออติดตาม
ดูได้ที่ไหน
stream เกมได้ที่เพจ Facebook นะคะ My name's หมอนะคะ ชื่อเพจ My name's หมอเนาะติดตามกันได้นะคะ กด follow ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ทุกๆคนเหนื่อยเลย
งับ นะครับยังไง
เอ
อี พี นี้ก็จบกันไปนะครับกับความสำเร็จของพวกเราครั้งแรกนะครับผมติดตาม
อ ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเลยครับ
อี พี แรก
จับน้องมากด อี พี หน้านะครับว่าเราจะกลับไปสู่ความกระจอกเหมือนเดิมความกากเหมือนเดิมหรือเราจะกลับมาพังงาดในวงการอีสปอร์ตได้เจอกัน อี พี หน้าครับบาย
บายครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย